บ้องในบ้องในจุดไฟเลยบ้องในจุดไฟเลยจะจะได้เป็นหมาย่างจะได้อร่อย
ได้ได้ได้
กินเนื้อปกติไม่ว่าแล้วจะกินเนื้อหมาก็เลย
หมาหนังกรอบ
อร่อยอร่อยคนจีน
หมา
หมากับ
โอ้จริงด้วยโอ้โห
หมา
เฮ้ยเอาไปเอาไป
เอาเอาเอา
ชิบะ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 
โอ้ยโบเนตจะฆาตกรรมแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเหรอวะ
อุ้ย ไม่เห็นหน้าตั้งนาน
อุ้ย
อุ้ยเธอต่อ
สวัสดีครับ
บุตรครบ
สวัสดีครับ
บุตรครบ
ชื่อสตอครับ
โอเคครับ
ชิบ้าชิบ้า
ครับ
ฮัลโหลชิบ้า
ไหนวะ ใครเรียกอะใครเรียกอะใครเรียก เฮ้ย หลอน ใครเรียกวะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา เปิดคอมเมนต์ไม่ได้
ชิบ้ามีเชือกปะ
มีครับอันหนึ่ง
ช่วยลากมาให้หน่อยดิทำมาตกน้
ได้ครับ มาตกน้ำภารกิจช่วยมะภารกิจช่วยมะ ถ้าไปตรง ถ้าไปตรงไอเนี่ย น่าจะได้อยู่ไปตรงใบบัว
ำ thank you thank you
โอเคได้แล้วครับ
ขอบคุณขอบคุณมาก
ครับ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จัก
เราเล่นยังไงดี
โอ้ย
อันนี้คนทำงานอะไรอยู่เนี่ยเขาทำงานอะไรอยู่
อะไรนะครับ
คุณอะคุณทำงานอะไรอยู่ตอนเนี้ยคุณทำงานอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
เขาเขานั่งแล้วเขามาโดนเออไอตัวนั้นข้างบนอะ
อืมมันพังอ่ะ อ่า เรียบร้อยไปสลบ
เรียบร้อย
อ้าวไม่ได้สลบเหรอ
เรียบร้อย
ไม่ได้สลบ
ไม่ได้สลบไม่ได้สลบ
อย่าอย่าอย่าเห็นอย่าอย่าอย่า
อย่าท่องบทสวด
ไม่ไม่ลองไปสมัครสวินเหรอวันนี้รับนะ
ว้าวผมทำงานรับปังนี่
ไม่ไม่ไม่คนชิบะ
โอชิบะไหวไหม
เอ่อ
เสียอันตรายตลอด
เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับ
อืมถ้าจะมาก็หกโมงแล้วนะเขารับหกโมงน่ะ
ครับ
พิธีมันชนกับคนรับพิธีมันชนกับรับคนใหม่น่ะอ่ะถ้านายจะไปร่วมพิธีอะไรก็ อาจจะไม่ได้มาสอบ
เอ้าผมผมขอผมขอไปร่วมได้ไหมฮะ ตอนจะรับตอนไหนเหรอ
หกโมงครับหกโมง
หกโมงได้ จัดไป เดี๋ยวผมไปด้วยถ้าถ้ามีเวลาว่างนะ
ลิงพิเศษเลยนะ ชิบะมาดูลิงดิมาดูการแสดงโชว์ลิงดิชิบะมาดูมาดูมาดู
นะครับ
นี่นี่นี่ลิงลิงลิง
เอ้ย
นู่นนู่นนู่น
อย่ามอง ไม่เอา ไม่เอา
อะไรวะน่ะ
โอ้มาปุ๊กกับหมาชิบะดีไม่กัดกัน
มาพัก
มาปุ๊กชิบะมาแลบลิ้นใส่แกอะดูดิ ชิบะมันแลบลิ้นยั่วแกเห็นไหมมันหมากัดกันสนุกกว่าว่ะ
เอาปักโชว์ท่าประจำให้เขาดูไป
เอาว่ะ หมาเจ้าถิ่นเขายอมแพ้หมาชิบะว่ะ
เอาปักโชว์ท่าประจำเขาไป
หมาป้าโชว์โชว์ท่าสู้เลยใช้ท่าสู้
เร็ว เขานอนแล้วนะโป๊กยอมได้เหรอ
โชว์ไปแบบปุ๊กโชว์ไปท่านั้นน่ะโชว์ไปเลย
เขายอมแล้วเขายอมแล้วเขายอมแล้ว
เห็นไหมนะเขาสู้หมาปักไม่ได้หรอกถึงเขาจะน่ารักกว่าก็เถอะอืมหมากัดกันกลางเมือง ต้องถ่ายไปลงข่าวหน้าหนึ่งนะเนี่ย
อืม
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาว่ามาปุ๊กแสดงสเต็ปโชว์ออกเอาหูทักทาย
ฮะ
มาปุ๊กแสดงส
ท่าลุงเตท่าลุงเต
เอ้ยดูดูดูนี่ดูดูเอ้ยเอ้ยเอาว่าเอาว่าจะกัดกันแล้วอะอ้าวอ้าวมาปุ๊กจะทำไงต่อ เขาใช้ท่าเต้นแล้วนะอ้าวเอาไงเอาไงอ้าว twerk ครับ twerk สู้กันเหรอเฮ้ยบังจอบังจอออกไปออกไป
ไม่ทำงานเหรอแกน
เอาเอาดิเอาดิท่าไก่ไปท่า
อะไร
twerk ครับ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่ทำงานเหรอ
อ๋อผมผมผมได้อยู่ในงานผมแค่อยู่หน้าร้านอะ
อะไรนะ
ผมแค่อยู่หน้าร้านเฉยๆอะ
อ๋อ
เอาวะเอาครับโอ้โหใจตรงกันสุดเต้นครับ
แต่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 
นี่อ้าวอ้าวอ้าวดูหูใครจะชนะครับเนี่ย
ยี่สิบนาทีกูแล้วจะมานะแกน
เขาจะไม่เห่าไก่ใส่กันเลยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมแบบปลาก็ใช้วิ่งเข้าไปกัดแล้วจริงๆให้เป็นชิบะครั้งนี้วิ่งเข้าไปฟัดแล้วเหมือนกัน
อืม
เอาท่าแพงครับอ้าวออกกำลังกายสู้กันเฉย
คุยคุยออกกำลังกายเอ้ยคุยไฟคุยคุยฝั่งไหนเป็นไฟชนะ ตอนนี้สูสีกันมากนะครับ
โอ้วิดพื้นครับได้โวแซงครับ
อุ้ยไป พื้นครับเขาก็เต้นไปนะครับโอ้โห
เออเต้นประทาวิดพื้นครับโอ้โห
ท่าอะไรวะเนี่ย
ดูที่หมอหมากำลังกัดกันอยู่นะ
อุ้ย
อู้แสดงสเต็ปตัวอ่อนปะทะ twerk ครับ
คุยโอ้ยสู้กันสู้กันโอ้ย
twerk สู้กันครับ อู้ตัวอ่อน
โยคะ
อู้
โอ้โหโอ้ยอีกฝ่ายโยคะเราครับโอ้โห
อุ้ยตูได้เหมือนกันเอาหึงใครจะเป็นผู้ชนะครับเนี่ยตึงมากนะครับสถานการณ์หมาปักเริ่มกระโดดตบครับ
อุ้ย เราตบฟังตรงโน้นกระโดดเชียร์
ฝั่งนี้กระโดดสูงกว่าฝั่งนี้เขากระโดดสูงกว่า
เออ
หน้าคาคูบ้านนั่นน่ะ
ปอปอก็กระโดดสูงมากนะครับ
ใช่ด้วย
โอ้
ฝั่งโน้นเขาเต้นกลับแล้วเต้นกลับแล้วยังไงต่อ
ย เออเอาดิโอ้โห
ยังไงต่อเขากระโดดปอปอก็เต้น
เอ้ยหมาปักก็ทำได้เอ้ยหมาปักบอกฉันก็ทำได้แกทำได้ใช่ไหม
เอออุ้ยเคยตอนดูอุ้ยถือเป็นการหยาบกันมากครับ นี่ปอปอเต้นโชว์ครับเต้นโชว์
อื้อหือเขาก็ทำได้ครับแบบหมาปักทำอะไรเขาก็ทำได้หมดแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่บอกว่าทำเป็นรักดูนะครับ
แหมสบายกว่าอีกโอ้โห
คุย ฟักโชว์นะครับ
สรุปวันนี้มีหมามาเพิ่มอีกตัวนึงเต็มเมืองนะจนชิบหายวอดเลย
หมากัดกัน หมาไล่กัดกัน
สรุปไงคุณชิปะคุณคุณคิดยัง
สวัสดีครับ
อ่า คิดยังคิดไว้ยังคิดไว้ยังเหลืออีกไม่นานแล้วนะชั่วโมงหนึ่ง
เอ่อกำลังคิดครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ได้เรื่อยๆนะได้เรื่อยๆนะ
ครับ
มันเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มนะสามทุ่มคือปิด
อืม
สามทุ่มนานอยู่นะ
ไอ้ฆาตกร
อ่า
เลือดเย็น
ใช่
โอ้ยไอ้นายแกน
มีอะไร ฮะ
ตอนนี้คือ ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเลยอะเลื่อนลงไปทำไมเนี่ย เฮ้ยพอดีเลย สอบ สอบอัศวิน
ช่วยด้วย
สอบอัศวิน
ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นายก็ไปขึ้นตรงนั้นสิ
ตรงไหนอะ
เอาแล้วมันมีทางให้ไปไหมน่ะนายจะไปเปิดเล่นทำไม
อย่าเป็นรูอย่าเป็นรูเล่น
ได้ไหม ไหน
หืมเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ยัง
ช่วยด้วยหมอ
ไปขึ้นบันไดตรงนั้นก็ได้ครับ มีบันไดอยู่
ขึ้นไม่ได้อะ
เนี่ยตรงเนี้ย หรือว่ามันไม่ถึง
มันไปไม่ถึง
อ่านี่นี่นี่
อะสวยแล้ว
ผมเผลอตก
เออว่าไม่ถึง
ช่วยด้วยผมจะตายแล้ว
สวยแล้ว
ถ้าเขาจมน้ำตาย
เอ็ม
คุณก็เอา
ไม่ผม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 เปิดแท็บตอนแล้วผมร่วงไงมาช่วย
มีน้ำปะมีน้ำปะขวดถังน้ำอะเออ มาช่วยคนตกน้ำเนี่ยเอามาปักฉันตกบ่อเนี่ย
ตกหลุมมา
นาทีนี้อย่าทะเลาะกันขอร้อง
เอาปักมีมีถังน้ำป่ะ
รอแป๊บรอแป๊บ
โอเคโอเค อาจจะ
เอ้า
เออเรียบร้อย
โชคดีที่มีโชคดีนะมีไม้
ขึ้น
มามามาเอาของไปเอาของไป
ใส่ในบาร์เล่นั้นใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
สวัสด
ชิบะ
ใครร้องเพลงอะไรอะ ใครร้องเพลงอะไรอะ
พี่พวกหนึ่งติดแหละดูออก
โป้งหนึ่งอุ๊ยโป้งหนึ่งนี่นี่ชุดนี่ชุดสมัยไหนนะ
สวัสดีทุกคนนะ
ตาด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 า
ร้านอาหาร
ตาดาดาดา
พวกเธอชื่ออะไรอืมชิบาใช่ไหม
ไปครับ
พี่โป้งเหน่ง
สวัสดี
โป้งหนึ่งโป้งหนึ่ง
ชาบอกหนูว่า
ว่าอย่างไรนะ
ชิบะกับหมาปักทะเลาะกัน
ใช่มันเขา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 ทะเลาะกันตรงสะพานอะหน้าแถวแถวหน้าโรงพยาบาลหลัง
ได้
โป้ง
โรง
ไม่รู้
เหน่ง
พยาบาลมั้ง
แต่อยู่ฝั่งชิบะชิบะ
โป้งเหน่งไปโดนตัวไหนมา
ใช่อยู่ผมอยู่วัดที่วัด
อะไร
โป้งเหน่งโป้งเหน่งโป้งเหน่งมีอะไรจะบอกโป้งเหน่ง
หืม
จริงๆเมียจะบอกวันพรุ่งนี้
อะไรอะ
ตอนนี้อาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้วันเกิด
ใช
โอ
ขอเงินเดือน
่
เค
หน่อยขอขอเงินเดือน
พรุ่งนี้วันเกิดเหรอ
ใช่
แฮ
Happy birthday to you Happy birthday
อะไรวะเนี่ย
Happy birthday Happy birthday
Happy happy birthday happy birthday happy birthday to you
Happy birthday to you
เอารอ แป๊บนึงรอแป๊บนึง
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
to you พวกเราไปโดนตัวไหนกันมา
เปิดเพลงเลย
Happy happy happy
ไหมต้องเปิดเพลงไหม
เอาก็ได้เอาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั้นก็ได้
เอาเลย
สวัสดีปีใหม่แล้ว พรุ่งนี้วันเกิด ไหนไม่อยู่ใช่หรือไม่
ใช่ จะจะไม่อยู่ตอนเย็นๆแต่มาได้ แต่มาตอนเช้าได้
ในฐานะที่เป็นพนักงานร้านฉันฉันจะจัดวันเกิดให้ ตอนนี้
นานี่
แกนเราเกิดกัน
เกินปุยมุ้ย
แต่ดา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 ดันดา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 ดัน
มาชาปรับปรุงสิบหก
ในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าของวันเกิด และเป็นพนักงานของร้านอาหารโป้งหนุ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ปง
เชิญนั่ง
มาชาพอไหม
เตรียมตัวร้องเพลง เป่า
เปิดเลย เปิดเลย
เป่าไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังเทียนมัน
เกิดเกิด เกิดอุบัติเหตุแทง
เอามาชาเอาเลย Happy birthday to you
อะสำหรับเปา
Birthday to you วู้ฮู้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทางนี้เลยค่ะ วันเกิดใครก็ไม่รู้ค่ะ ลืมชื่อแล้ว อ๋อ แกนแกนค่ะ ลูกน้องอีฉันเองค่ะ
ดับไฟไม่ได้
ออกมาทีไรก็ไม่เจอเลยค่ะ สงสัยเวลาไม่ตรงกันนะคะ
อะไรวะเนี่ย
ขอให้วันเกิดปีนี้มีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ ร้านอาหารรุ่งเรืองค่ะ
ได้ครับ ขอให้ทำงานกันอย่างยาวๆนานๆนะจ๊ะ
ใช่
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
เออ แขนยาวๆ
ชอบ
ผู้สาวออกพากันอ้อนซ่อนเลยนะซ่อนไปกี่คนนะเราอ่ะ
ไม่ได้ซอนไม่มี
อ๋อ
อืม
อะไรนะใหญ่ยาวเอาแขน
อืม
เดี๋ยวเธออยากกับขายนะ
แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแห้งใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่
เออ หน้าที่การงานรุ่งเรืองเด้อ อายุยืนยาว
ชอบเสียงเหนือมากเลยนะฉันล้อมเหมือนฉันล้อมดื่มเบียร์นะไงไม่รู้เลย
เอาล่ะ
โคตรแบบ
เปล่า
ว่ามันนานจริงๆนะเนี่ย
เออ
อ่า นี่คือของขวัญนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ไดมอนด์
เสียงหายเลยเหรอ เสียงหายเลย เสียงหายเลย
ไอ้บอลเลยนะพี่
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะใจเย็น
โอ้
โอ้
ก่อนนะ
เสียงหายมแล้ว
สำลักความสุขสินะ
เออหมอรักษาไหมครับ
ไม่สำสำลักควัน
ไหนหมอ
นี่ไงหมอ
นี่หมอครับ
หนูเป็นไรไม่รู้ค่ะ
โอ้ช่วยด้วยผมสำลักควัน
คิ้วคิ้วขึ้นหนาเตอะเลยอะหมอ
ใช่ค่ะ
อู้
โอ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้บอกว่าบ้องในบ้องในจุดไฟเลยบ้องในจุดไฟเลยจะจะได้เป็นหมาย่างจะได้อร่อย
ได้ได้ได้
กินเนื้อปกติไม่ว่าแล้วจะกินเนื้อหมากันเลย
หมาหนังกรอบ
อร่อยนะอร่อย อร่อยอร่อยคนจีนชอบ
หมาจริงเนอะ
หมากับ
เอาจริงด้วย โอ้โห
หมาหมา
เฮ้ยออกไปออกไป
เอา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 
ชิบะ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 เอาชิบะเอาชิบะ
เฮ้ย
โอ้ยโปรเนกจะฆาตกรรมแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 ในฐานะที่ วันเกิดของพนักงานเรา
อืม
เปิดขวดเปิดขวด
มีเอฟเฟกต์ด้วยมีเอฟเฟกต์
ยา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 
ใช่ใช่